นะ เข้าระบบ ติด ติด อ้วน เข้าระบบ สรวิทย์
ก็อย่างเดียวกันหมด
เลย
มันคนละสี
ไทยสี ครับเรามาดู โพลิเมอร์กับยางนะครับ โพลิเมอร์คืออะไร คือ สารประกอบที่มีโมเลกุลขนาดใหญ่นะครับและมีมวลโมเลกุลมาประกอบด้วยเป็นหน่วยเล็กๆของสาร หรือต่างกันมาเชื่อมต่อกันด้วยพันธะโควาเลนต์นะครับ โมโน เมนต์นะครับคือหน่วยเล็กๆของสารในโพลิเมอร์นะครับมาดูดังภาพนะครับ จะมีสารล้อมรอบนะครับ มาดูประเภท นะครับ โพลิเมอร์คืออะไรเป็นสารที่โมเลกุลขนาดใหญ่นะครับ เกิดจากหน่วยย่อยๆที่ ซ้ำกันเรียกว่าโมโนเมอร์นะครับ จำนวนมาเชื่อมต่อกันด้วยพันธะโควาเลนต์นะครับ เรามาดู สารพวกนี้มีเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติก็เป็นพวกยางพารานะครับยางธรรมชาติ บ้านใครปลูกยางบ้างครับ มีไหมครับ กรีดหรือยังครับ กรีดแล้วครับ ขายได้เยอะไหมครับ เปอร์เซ็นต์ ที่เกิดขึ้น เองตามธรรมชาตินะครับเช่นเซลลูลอยด์แป้งโปรตีนและยางธรรมชาตินะครับ ส่วนโพลิเมอร์ที่สังเคราะห์ ขึ้นเช่นพลาสติกเส้นใยสังเคราะห์และยางสังเคราะห์นะครับพวกนี้ สองแบ่งตามชนิดของโพลิเมอร์ที่เป็นองค์ประกอบเป็นสองชนิดคือ โฮโมลิเมอร์เป็นโพลิเมอร์ที่ประกอบด้วย โมโนเมอร์ชนิดเดียวกันเช่นแป้งประกอบด้วย อะไร โมโนเมอร์ที่เป็น กลูโคสทั้งหมดนะครับโพลิเมอร์ PVC นะครับประกอบด้วยโพลิเมอร์ที่เป็นเอทิลีนทั้งหมดนะครับ รูปร่าง โปรตีนพวกแป้งและเซลลูลอยด์เป็นโพลิเมอร์ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติจัดเป็นโพลิเมอร์ธรรมชาติโพลิเมอร์อื่นๆที่เป็นโพลิเมอร์ธรรมชาติได้แก่ยางพารา เส้นใยธรรมชาติโพลิเมอร์หลายชนิดเกิดจากการสังเคราะห์ในห้องปฏิบัติการนะครับ โดยนำโพลิเมอร์มาทำปฏิกิริยาเคมี ภายในสภาวะที่เหมาะสมโพลิเมอร์ที่ได้เรียกว่าโพลิเมอร์สังเคราะห์ได้แก่พลาสติกที่เราใช้อยู่ทุกวันนะครับพวกขันอาบน้ำกะละมังคุอะไรพวกนี้ ยางสังเคราะห์และใยสังเคราะห์โพลิเมอร์สังเคราะห์นำไปใช้ประโยชน์เช่น วัสดุก่อสร้างอย่างนี้ประตูหน้าต่างอย่างนี้ สีทาบ้านอย่างนี้เฟอร์นิเจอร์ เครื่องใช้ในสำนักงานหรือในบ้านและวัตถุดิบกระบวนการในอุตสาหกรรมเสื้อผ้า ตัวอย่างผลิตภัณฑ์ที่ได้จากโพลิเมอร์นะครับพวกรองเท้า กระเป๋าอย่างนี้ ครับ อันนี้โปรตีนประกอบด้วยโพลิเมอร์ที่เป็นกรดอะมิโนต่างชนิดกันนะครับ แบ่งโครงสร้างของโพลิเมอร์แบบออกเป็น3แบบคือ โพลิเมอร์แบบเส้นนะครับ ดูเป็นพันธะต่อกันเป็นสายยาวนะครับ เห็นโซ่โพลิเมอร์ ชิดกันมากกว่าโครงสร้างแบบอื่นนะครับจึงมีความหนาแน่นและจุดหลอมเหลวสูงนะครับมีลักษณะแข็ง นะครับ เหนียวกว่าโครงสร้างอื่นๆนะครับนี่ครับตัวอย่าง อันนี้โพลิเมอร์แบบกิ่งนะครับจะมีกิ่งแตกแขนงออก เป็นโพลิเมอร์ที่เกิดจาก โมโนเมอร์ยึดกันแตกกิ่งก้านสาขา มีทั้งโซ่สั้นโซ่ยาวกิ่งที่แตก ต่างกันออกไปนะครับทำให้ไม่สามารถจัดเรียงได้นะครับ จึงมีความหนาแน่นและจุดหลอมเหลวต่ำยืดหยุ่นได้ ความเหนียวต่ำโครงสร้างเปลี่ยนรูปได้ง่ายนะครับอุณหภูมิเพิ่มขึ้น นะครับ โพลีเอทิลีนชนิดความหนาแน่นต่ำนะครับ อันนี้โพลิเมอร์แบบรากแหนะครับจะมีตะข่ายตะข่ายตะข่าย เป็นโพลิเมอร์ที่เกิดจากโมโนเมอร์ต่อเชื่อมกันเป็น รากแหโพลิเมอร์ชนิดนี้มีความแข็งแกร่งและเปราะ หักง่ายตัวนะครับ อันนี้โพลิเมอร์ที่เกิดจากการเกิดปฏิกิริยาโพลิเมอไรเซชันของโมโนเมนต์นะครับ ตรงนี้คือกระบวนการเกิดจากสารที่มีโมเลกุลขนาดใหญ่นะครับ จากสารที่มีโมเลกุลขนาดเล็กจะทำปฏิกิริยากันนะครับ ทำปฏิกิริยา นี่ครับ ภาวะเหมาะสม พลาสติกครับ พลาสติกคืออะไรวะ ว่า
ครับ
พลาสติกคืออะไรครับ
พลาสติก
ครับผม
คือพลาสติกที่ ใช่อะไรกันพลาสติกทำมาจากอะไรใช่ไหม
ใช่
พลาสติกมันมาจากสาร
พวกโพลิเมอร์ นะครับมาดูพลาสติกพลาสติกคือสารที่สามารถทำให้เป็นรูปร่างต่างๆได้นะครับมีความร้อนพลาสติกเป็นโพลิเมอร์ขนาดใหญ่มวลโมเลกุลมาก สมบัติทั่วไปของพลาสติกนะครับมีความเสถียรมากในธรรมชาติ สลายตัวยาก มีมวลน้อยและเบานะครับเบากว่าเหล็กนะครับ เป็นฉนวนความร้อนและไฟฟ้าที่ดีนะครับ ส่วนมากอ่อนตัวและหลอมเหลวเมื่อได้รับความร้อน จึงเป็นรูปคู่ต่างๆได้ตามจุดประสงค์ที่เราต้องการนะครับ ประเภทของพลาสติก เทอร์โมพลาสติก เทอร์โมพลาสติกนะครับเมื่อได้รับความร้อนจะอ่อนตัวและเมื่อเย็นลงจะแข็งตัวนะครับสังเกตไหมครับ พลาสติกไปลนไฟ ถ้ามันอยู่ในสภาวะที่ร้อนมันจะอ่อนนะครับ ถ้ามัน เย็นลงมันจะแข็งนะครับ สังเกตดู พลาสติกประเภทนี้โครงสร้างโมเลกุล เป็นโซ่ตรงยาวมีการเชื่อมต่อระหว่างโซ่โพลิเมอร์น้อยมากจึงสามารถหลอมเหลวหรือเมื่อผ่านการอัดแรงมากจะไม่ทำลาย โครงสร้างเดิมนะครับตัวอย่างเช่น โพลิเมอร์เอทิลีนโพลิเมอร์โพ นะครับ โพฟิลีนโพลิไดลีนนะครับพวกนี้ นะครับรูปร่างจะเป็นอย่างนี้ มาดูพลาสติก เทอร์โมเซอร์นะครับ จะคงรูปหลังการผ่านความร้อนหรือแรงดันเพียงครั้งเดียวนะครับเมื่อเย็นลงจะแข็งมากพวกนี้ สมมติถึง โดนไฟอย่างนี้ไฟหลอมละลายอย่างนี้จะอ่อนตัวเร็วและสมมติอุณหภูมิคงที่หรือคลาย อุณหภูมิออกไป มีความเย็นนะครับจะมีความแข็ง ทนความร้อนและความดันไม่อ่อนตัวและเปลี่ยนรูปร่างไม่ได้นะครับแต่ถ้าอุณหภูมิสูงก็จะ แตกและไหม้เป็นขี้เถ้าสีดำนะครับ พลาสติกประเภทนี้โมเลกุลเชื่อมโยงกันเป็นรูปร่างแหจับกันแน่น แรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลแข็งแรงมากนะครับจึงไม่สามารถนำมาหลอมเหลวได้ตัวอย่างนะครับ เมลามีนโพลียูรีเทนนะครับ ตารางแสดงคุณสมบัติบางประการของพลาสติกบางชนิดนะครับ โพลิเมลเอทิลีนนะครับ คุณสมบัตินะครับสภาพการข้อสังเกตอื่น เช่นตัวอย่างการนำไปใช้ประโยชน์นะครับเช่นถุงภาชนะฟิวภาพถ่ายของเล่นเด็กดอกไม้พลาสติกอย่างนี้ นะครับ โพลีโพลีนนะครับ พวกนี้จะนำไปใช้พวก โฟมบรรจุภัณฑ์อาหารชิ้นส่วน เครื่องกรองรถยนต์อย่างนี้ มาดู อะไรคือข้อดีของพลาสติกนะครับ ท่อ PVC เทียบกับท่อเหล็กอันไหนดีกว่ากันครับ สมมติเราเอามาใช้เป็นท่อน้ำ กฤษณะ ท่อพลาสติกกับท่อเหล็กอันไหนดีกว่ากันครับที่เราเอามาใช้เป็นท่อน้ำ
ไม่ว่า
ใช่ ครับถูกครับพลาสติกไม่เกิดสนิมนะครับ พวก ท่อเหล็กนี้จะเกิดการกัดกร่อน ถ้าโดนความชื้นจะเกิดสนิม ทุกวันนี้จึงนิยมใช้ท่อพลาสติกมาทำเป็นท่อน้ำประปานะครับ หรือท่อ PVC ของเรา นะครับ เครื่องครัว อย่างนี้ ถังใส่ขนมอย่างนี้ พลาสติกรีไซเคิลนะครับปัจจุบันเราใช้พลาสติก มากขึ้นฟุ่มเฟือยมากแต่ละปีประเทศไทยมีขยะพลาสติกจำนวนมากอย่างนี้ จึงเป็นปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมอย่างนี้การกำจัดไม่ถูกวิธีอย่างนี้ จึงมีความพยายามคิดค้นทำพลาสติกที่ย่อยสลายทางชีวภาพนะครับ มาใช้แทนแต่พลาสติกบางชนิดก็ยังไม่สามารถย่อยสลายทางชีวภาพได้ ในทางปฏิบัติยังคงกำจัดขยะพลาสติกด้วยวิธีการฝังกลบใต้ดินและเผานะครับซึ่งเป็นมลภาวะทางสิ่งแวดล้อมนี้ เราสูดดมเข้าไปอย่างนี้ก็เป็นผลเสียต่อปอดของเรานะครับอาจเป็นโรคมะเร็งในภายหลังอย่างนี้ ซึ่งก่อให้เกิดปัญหาหลายๆด้านนะครับด้านสิ่งแวดล้อมตามมาอย่างนี้ วิธีที่ดีที่สุด ในการดูแลสิ่งแวดล้อมเกี่ยวกับขยะพลาสติกคือลดปริมาณนะครับ ลดปริมาณในการใช้ สิ่งที่ไม่จำเป็นอย่างนี้เราก็กลับนำไปใช้ใหม่ได้นะครับ อย่างขวดน้ำอย่างนี้ เราซื้อมาเราก็เก็บใส่น้ำกินเหมือนเดิมอย่างนี้ นะครับ การนำพลาสติกบางชนิดกลับไปผ่านกระบวนการขั้นตอนการผลิตแล้วนำกลับมาใช้งานใหม่ได้ตามเดิมนะครับ เรามาดูวัตถุดิบที่สำคัญที่ใช้สำหรับการผลิตพลาสติกคือผลิตภัณฑ์ที่ได้จากปิโตรเลียมนะครับพวกนี้ก๊าซธรรมชาติถ่านหิน แร่ธาตุต่างๆเป็นส่วนใหญ่นะครับนอกจากนี้อาจผลิตจากน้ำมันพืช และ ส่วนต่างๆของพืชก็ได้เช่นกันนะครับ จำไว้นะครับ เส้นใยเส้นใยคืออะไรเส้นใยคือโพลิเมอร์ชนิดหนึ่ง ที่มีโครงสร้างของโมเลกุลที่สามารถ นำมาเป็นเส้นใย นำมาเป็นเส้นได้หรือเส้นใยจำแนกตามลักษณะการเกิดได้ดังนี้นะครับ แป๊บนึงนะครับ รอครับ ว่าไหนครับ รอครับ ไม่ได้เสียครับ ทำอะไรบ้าง นะครับต่อนะครับ เรามาดู ประเภทของเส้นใย เส้นใยตามธรรมชาติที่รู้จักกันดีและใกล้ ตัวเราคือ เส้นใยโซ ลูโลสนะครับเส้น นิ่งปออย่างนี้ใครเห็นต้นปอบ้างครับ เกิดทันไหมครับ ปอที่เรา ที่บ้านเราปลูกขายแต่ก่อนนะครับ เส้นใยสับปะรดอย่างนี้ เส้นใยโปรตีนจากขนสัตว์เส้นขนแกะขนแพะอย่างนี้ เส้นใยไหมอย่างนี้ ใครเคยเห็นไหมครับ เคยไหมครับ ไหม อยู่บ้านเลี้ยงไหมไหมครับ เป็นเส้นใยจากรังไหมนะครับตรงนี้ นะครับเรามาดูผลิตภัณฑ์โพลิเมอร์ยางอย่างนี้ พลาสติกอย่างนี้เม็ดพลาสติกอย่างนี้ โฟมอย่างนี้นะครับโฟม เส้นใยนะครับจาก พลาสติก ผลิตภัณฑ์โพลิเมอร์นะครับตรงนี้ผลิต พวกพลาสติกนะครับเป็นวัสดุที่มีบทบาทในชีวิตประจำวันนะครับเป็นอย่างมากสามารถนำมาใช้ผลิตภัณฑ์ต่างๆได้เช่นหลายรูปแบบ เนื่องจากมีคุณสมบัติหลายเส้นอ่อนตัวได้เมื่อถูกความร้อนไม่ผุกร่อนง่ายมีความเหนียวนะครับ ยืดหยุ่นได้แข็งแรงน้ำหนักเบาทนทานต่อการสึกหรอนะครับ ทนทานจาก สารเคมีเป็นฉนวนไฟฟ้ากันน้ำได้นะครับ สามารถนำไปขึ้นรูปได้พลาสติกแต่มีคุณสมบัติบางประการแตกต่างกันออกไปนะครับ ก็มีพลาสติกเทอร์โม เป็นพลาสติกที่คุณ ขึ้นรูปง่ายนะครับแข็งมีคุณภาพแข็งนะครับ โฟมนะครับเป็นพลาสติกที่มีลักษณะรูพุนเหมือนฟองน้ำมีน้ำหนักเบานะครับพวกนี้ มีน้ำหนักเบามีทั้งชนิดแข็ง โฟมนะครับ แข็งปานกลางและยืดหยุ่นได้ดีนะครับ พลาสติกที่นำมาทำโฟมอาจเป็นเทอร์โมพลาสติกนะครับ หรือพลาสติกเทอร์โมเซอร์ก็ได้นะครับนิยมมากคือ โพลียูเทนโพลีเอทิลีนนะครับและ โพลีไตรีน โฟมโพลียูรีเทนเป็นพลาสติกเทอร์โมเซตใช้ทำฉนวนได้นะครับ ใช้ในรถยนต์ ใช้พ่นเคลือบหลังคาและผนังเพื่อกัน เสียงรบกวนนะครับใช้เคลือบสีเฟอร์นิเจอร์ไม้เนื่องจากทนต่อการ ขูดขีดทนต่อสารเคมีและสภาพอากาศ โฟมโพลีไตรีนเป็นเทอร์โมพลาสติกใช้ผลิตภัณฑ์ กล่องน้ำแข็งใช้กันกระแทกสำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ใช้ในหมวกนิรภัยและทำถาดอาหารนะครับตรงนี้ทำมาจากโฟม ที่เราไปซื้อข้าวมันไก่ ตามท้องตลาดนี่แหละครับที่เขาใส่โฟมให้ มาดูพลาสติกและการใช้ประโยชน์นะครับโพลีเอทิลีน ใช้ทำเป็นฟันปลอมลิ้นหัวใจกระเพาะปัสสาวะได้นะครับท่อน้ำดีอย่างนี้ พลาสติกนะครับพลาสติก ฟันปลอมก็ทำมาจากพลาสติกนะครับ ตัวอย่าง ยางและการใช้ประโยชน์นะครับ ยาง เป็นโพลิเมอร์ที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้มากผลิตภัณฑ์จากยางหลายชนิดเช่นรองเท้ายางอย่างนี้ ของเล่นเด็กอย่างนี้ รองเท้ากระเป๋าน้ำร้อนอย่างนี้ถุงมือยาง ยางรัดของและยางรถยนต์นะครับปัจจุบันความต้องการใช้ผลิตภัณฑ์ยางเพิ่มขึ้นเช่น ทางการแพทย์อย่างนี้ ทางด้านอุตสาหกรรมเกษตรกรรมสายยางฉีดน้ำอย่างนี้ อุปกรณ์การศึกษานะครับอุปกรณ์กีฬาอย่างนี้ฟุตบอลอย่างนี้ ยางธรรมชาติอย่างนี้ ยางสังเคราะห์คืออะไร เรามาดูมีคุณสมบัติกว่ายางธรรมชาติเช่น ความต้านทานต่อน้ำมันและก๊าซธรรมชาติก่อนนำยางสังเคราะห์ไปใช้ต้องนำ ไปผ่านกระบวนการปรับปรุงคุณภาพโดยการเผากับกำมะถันนะครับ ยางสังเคราะห์มีหลายชนิดเช่น พวก จุกนมยางก็สายยางยางปูพื้นอย่างนี้นิยมนำมา ทำหุ้มยางและอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับ ตรงนี้ เส้นใยธรรมชาตินะครับเส้นใยธรรมชาติเป็นเส้นใยที่อาจเกิดจากพืชสัตว์หรือแร่ธาตุต่างๆเส้นใยได้จากพืชอย่างนี้ คือเส้นใย เซลลูโลสเกิดจากต่างๆของพืชเส้นใยหุ้มเมล็ดฝ้ายอย่างนี้ นุ่นอย่างนี้ บักนุ่นบ้านเฮา ใยมะพร้าวอย่างนี้นะครับ เส้นใยจากเปียกไม้อย่างนี้ เส้น ดีนิกปอเส้นใยจากใบเส้นปอสับปะรดผักตบชวาอย่างนี้ นะครับเป็นเส้นใยที่ได้จากสัตว์เป็นสารประเภทโปรตีนเส้นใยจากรังไหม ขนแพะและขนแกะอย่างนี้ ฝ้ายอย่างนี้ มาดู เส้นใยและการใช้ประโยชน์นะครับ เส้นใยพลาสติกไม้เส้น ไนลอนใช้ในทำเสื้อผ้าถุงเท้าถุงน่อง นะครับ สายกีตาร์อย่างนี้ พลาสติกและการใช้ประโยชน์นะครับ เส้น พลาสติกไวนิล ออกไซด์ PVC นำมาใช้คลุมดินเพื่อรักษาความชุ่มชื้นและการป้องกันถูกทำลายของผิวดิน ทำตาข่ายกันแมงอย่างนี้ สำหรับการปลูกผักปลอดสารพิษอย่างนี้ ต่อมาดูผลกระทบจากการใช้โพลิเมอร์ต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมนะครับ ปัจจุบันโพลิเมอร์เข้ามามีบทบาทในการดำรงชีวิตของเราขึ้นแม้แต่ว่าโพลิเมอร์จะมีประโยชน์มากแต่การใช้โพลิเมอร์โดยโพลิเมอร์สังเคราะห์เส้นพลาสติก ยางสังเคราะห์หรือเส้นใยสังเคราะห์ก็สามารถก่อให้เกิดปัญหาตามมาได้นะครับ เช่นปัญหาขยะพลาสติก ขยะ อิเล็กทรอนิกส์นะครับเป็นอันตรายนะครับ หากใช้อย่างฟุ่มเฟือยและไม่ระมัดระวังไม่รู้วิธีเก็บรักษาหรือกำจัดได้ถูกต้องนะครับ ก็สามารถก่อให้เกิดมลพิษแก่สิ่งแวดล้อมได้นะครับ ครับวันนี้ก็จบบท โพลิเมอร์กับยางนะครับ เราจะมีแบบฝึกหัดท้ายบทให้ทำนะครับ วันนี้ก็พอแค่นี้ครับมีใครจะถามอะไรไหมครับ พวกพลาสติกนะครับบางชนิดเราใช้แล้วนะครับ สามารถนำกลับไปผ่านขั้นตอนกระบวนการผลิตนำกลับมาใช้ใหม่ได้เดิมนะครับหรือพลาสติกเหล่านี้อาจพลาสติกแปรรูปนะครับ หรือเรียกว่ารีไซเคิลนะครับ นำกลับมาใช้ได้นะครับ